มันจะไม่ balance อะ
สองคนนี้
เดี๋ยวมาหน่อยไหม
ตอนไหล่หรอแม่
นี่คือทุกคุณรอเราใช่ไหม
โอเคพร้อมนะคะ
โอเคครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะวันนี้
แนะนำตัวก่อนนิดนึงนะโอเคอ่ะทุกคนแนะนำตัวกันก่อนนิดนึงนะ
โอเค เริ่มที่ก้าวแล้วกันนะคะก็ก้าวพุ่มกับขาสวัสดีค่ะ
เย้
ครับสวัสดีครับ โทมัสครับ รับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ นักแสดงครับ นักแสดง
ไม่ไม่มีอะไร
แล้วเขาเขาสงสัยว่าโทมัสพูดอะไร
ทำไมนักแสดง
ทำไมต้องบอก
ก็พี่ก้าวบอกพี่ก้าวเป็นผู้กำกับ
อ๋อ สวัสดีครับ ก้องครับรับบทเป็นที่รักครับ เป็นนักแสดงเหมือนกันครับ
ฝั่งนี้ก่อน
เอาฝั่งนี้ก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อินนะคะ รับบทเป็นจอย นักแสดงเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับแพทครับ รับบทเป็นไทป์ครับ
อ่า
แพ้กับอีดันทั้งคู่ดังเหมือนกันลูก
ครับสวัสดีครับเฮียครับเป็นเซฟครับ
ไม่ใช่
แม่เอาไหมครับเซฟครับแล้วมันเป็นเฮียครับ
อืม
ครับผมอูครับ รับบทเป็นเรียวครับ
สวัสดีครับป๋อครับรับบทเป็นพันลีครับ
สวัสดีครับตีตีครับรับบทเป็นใกล้ใจครับ
อ่ะวันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วใจหายไหมคะ
ใจหายมากเหมือนกัน ใจหายไหม
คือรู้สึกว่ามันผ่านไปไวมาก
ใช่
รู้สึกว่าทุกอย่างไปไวมากเลยครับ เวลาผ่านไปไวเนาะพี่ก้า
ไวมาก
ความรู้สึกมันเป็นยังไงพอเพราะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกจนวันนี้อะไรเงี้ยฟังแล้ว
อืมก็ว่ามันคือ จุดเริ่มต้นของน้องๆมากกว่าก็คิดว่าพอมันเป็น อี พี สิบสอง แล้ว มันเหมือนจบกี่หมื่นฟ้า แต่ว่าก็คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของนักแสดงกี่หมื่นฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นก็เหมือนลูกๆเราอะเนาะมันพามากันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ได้รับ feedback มาแบบอืมเกินความคาดหวังไปมาก ๆ จริง ๆ ก็เลยรู้สึกใจหายด้วยและรู้สึกยินดีด้วยที่ที่ถึงวันนี้ อืม
โทมัสกับก้องล่ะครับกับการเดินทางของกี่หมื่นฟ้า
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้แบบว่าดีเกินคาดไปมาก ๆ เลย
อืม
ครับก็ ถึงแบบกี่หมื่นฟ้าจะจบก็แบบอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันติดตามทีมนักแสดงทุกคนแล้วก็แบบต้องขอบคุณแบบทีมงานทุกๆคนนะครับที่แบบ ตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับผม
ครับก็รู้สึกเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าย้อนคิดกลับไปตอนแรก ๆ ที่เราเริ่มเนาะก็คือหลัง ดี เอ็ม ดี Friendship รู้สึกว่าพวกเราพัฒนากันเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบเป็นการแสดงแบบการสื่อสารหรือแบบ เอ่อการอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าแบบการที่ทำงานกับน้องก้องแล้วมัน มันสบายใจ มัน มันไม่มีอะไรแบบ ผิดไปเลยอะรู้สึกว่า ดีแล้วที่ได้ทำงานกับน้องก้อง แล้วก็ขอให้ทำงาน ไป ต่อๆไปนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาคนอื่นด้วย
อ่ะ
ครับ
เซฟคิดว่ามัน คิดเคยคิดไหมคะว่าซีรีส์นี้มันจะมาไกลได้ขนาดนี้
จริงๆเอ่อ คือเราก็แบบ คิดครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาได้ไกลเท่านี้ครับผม
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการเดินทางที่เออมันมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ่าถ้าพูดตรงๆเลยคือจริงๆแบบ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้รับโอกาส แบบเข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้าอะไรอย่างนี้ เพราะ แบบ มันแบบว่าคืออะไรอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้รับโอกาสนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรา เรารู้สึกดีใจมากแล้วก็ เอาจริงๆมันมีความคาดหวังอยู่แล้ว เวลาเราแบบ เข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแสดงเราก็จะคาดหวังอะไรแต่ว่า พอกระแสตอบรับมัน มากขนาดนี้มันเกินกับ เกินกับ ที่เราแบบคาดหมายมากๆครับ มันมันดีใจมากๆครับ ที่ได้เข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้า
ตีตีป๋ออะค่ะ ได้แบบเช็ค feedback กับแฟนๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันครับ ที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่ากระแสตอบรับแบบ เกินความคาดหมายขนาดนี้อืมก็จริงเราเช็คตลอดครับว่า feedback เป็นยังไง แล้วก็ รู้สึกว่าชื่นใจมากๆเวลาอ่าน คอมเมนต์หรืออ่าน feedback ต่าง
เช็คตลอดแบบเป็นตำรวจเหรอ
ๆเป็นเป็นกันทุกคนนะพี่
อ๋อ
ตีแล้วค่ะ ตีอาจจะต้องพูดดังนิดนึงนะ
ได้ครับ ก็รู้สึกว่า
ตีดังขึ้นไม่เบาลง
ตีดัง
ขอโทษครับก็ รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมหมื่นฟ้าครับใช่แล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนนะที่ ติดตามกี่หมื่นฟ้ามาถึงทุกวันนี้ครับ
เบาลงเรื่อย
เออบอกพอบอกว่าดังคือดังคำว่าได้โอเค แพ้กับอินนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างกองนี้สนุกสนานแค่ไหนเล่าให้ฟังสิ
ค่ะสำหรับอินก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เข้ามารับบทจอยในเรื่องกี่หมื่นฟ้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์ของเรา Impact ขึ้นเรื่อยๆเลยตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงแบบ อี พี สิบสอง ที่กำลังจะจบในวันนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศในกองคือสนุกมากๆ ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็ครูก้าด้วย คือแบบทุกคนแบบ enjoy มากๆเลยในกองถึงเราจะแบบโดนสวด <laughs> แต่ก็คือสนุกจริงๆค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
อืมแล้วนะคะ
เอ่อผมก็ขอขอบคุณพี่ก้าแล้วก็พี่ออฟมากเลยนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เป็นแบบประสบการณ์ที่ดีของผมมากๆเลยเป็นอะไรใหม่ๆอะครับที่ทำให้ผมเติบโตขึ้น แล้วก็แบบเวลาที่แบบเห็นแบบทุกคนเห็นพวกเราอยู่บนหน้าจอผมรู้สึกแบบมีความสุขนะครับ แล้วก็พอเห็นพี่ๆทุกคนชอบหรือว่า enjoy ครับผมก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าที่ทำที่พวกเราทำมามันแบบมันสำเร็จแล้วอะครับ
เอาจริง ตอนนี้คืออยู่ในโหมดซึ้งกันสุดๆ ใช่ไหมแม่เอาเราเอา energy เรากลับมากันเถอะเนาะทำยังไงดี
ไม่เป็นไร หมายถึงว่าถึงซีรีส์จะจบไปแล้วอย่างที่ครูก้าบอก แต่มันเหมือนเป็นการเริ่มต้น
ใช่เป็นเป็นการเริ่มต้นของน้องๆ วันนี้
อืม
วันนี้ถือว่าเป็นแบบทุกคนมาส่งขึ้นบันไดอีกหนึ่งขั้นเนาะแล้วก็ อย่าเพิ่งซึ้งก่อน มันยังไม่จบ
เออ
แน่นอน
อ่ะ
ไม่เอ้ยอะไรเอ้ย
วันนี้ เราจ่ายเงินได้ตรงนี้เลยนะพี่โท
พี่โท
เราจ่ายเงินได้ตรงนี้เลยนะ
ก็ว่าจริงๆอ่ะพี่โทควรจะยืนไกลๆไมค์หน่อย
เราสลับที่เหรอ
หรือว่าเราไปอยู่
เราจ่ายเงินให้ครูได้ตรงนี้เลยนะ
ไม่ คือ
ถึงว่ามันยังดูออนมันยังดูย้อนหลังได้อยู่
คือ ใช่
ย้อนหลังไม่เรายังไม่ฉาย อี พี สิบสอง ค่ะตอนนี้ มันก็จะยังไม่จบไงคะทุกคน
ใช่
ไม่แต่ความเลิกลักของพี่โทเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ถ้าไปดูในคลิปมีใน TikTok แน่นอนที่หันกันอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้ไม่ใช่แค่มาดูกับแฟนๆตอนสุดท้ายเท่านั้นมีโชว์มาด้วยใช่ไหมมีเตรียมเซอร์ไพรส์ต่างๆอ่ะ
ใช่ ครับ
กล้องดีกว่าเดี๋ยวพี่โทจะ spoil
อย่าเพิ่งนะพี่โท
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับก็เราก็มีบอกกันไปบ้างแล้วว่า
จะมีโชว์
จะมีโชว์แล้วเราก็บอกไปแล้วว่า
จะโชว์อะไร
ไม่ไม่ใช่ เราบอกไปแล้วว่าเราสองคนก็มีเพลงเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ก็จะเพลงของพวกเราสองคนก็จะมาใน อี พี นี้นะครับ ก็ใครยังไม่เคยได้ฟังสดๆ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็อาจจะร้องเพลงให้ฟังสดๆใน
เราก็อ่านเหรอ
เราต้อง
เรามีนะอะ
เรามี
ถ้าหนูมาถึงขั้นนี้แล้วบอกมีค่ะ
ไม่เป็นไร เราจะได้โชว์ไง
ใช่
ใช่ครับ
เรา
เป็นเพลงเรา
เป็นเพลงแรกของพวกเราเลย
อ่า
ก็ฝากฝากเพลงของพวกผม แล้วก็ฝากเพลง โอ เอส ที ทุกเพลงของกี่หมื่นฟ้าด้วยนะคะ
จริงครับ
คือบอกเลยว่าแบบทุกเพลงเพราะมากๆ จริงๆ
อืม
หมดแล้ว
ก็คือโยงเข้าเพลงเราเลยว่า ทุกเพลง
เพลงเราชื่ออะไร เอาเอาแค่ชื่อก่อนเอาแค่ชื่อบอกได้ปะ
เฮ้ย บอกได้ไหม
บอกได้ปะ
บอกได้บอกได้
เออ
อ่าอันนี้ต้องหันไปหากล้องแล้วบอก
อ่า
ไม่ดีกว่าเนาะอ่ะบอก
เอาผู้กำกับสั่งไม่ทำหรอ
เอ้ย
ตอนนี้อยู่นอกกองครับตอนนี้อยู่นอกกอง
โอ้
ทำครับทำครับทำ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 
ชื่อเพลงอะไรครับ คุณโทมัส
ชื่อเพลงเป็นแฟนฉันแล้วนะ
นี่คือชื่อเพลงหรือถาม
เป็นเป็นเป็นชื่อเป็นชื่อเพลงครับ
อ่าเป็นชื่อเพลง
แต่ว่ามีชื่อภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับ ชื่อว่า In a Relationship ครับ
อ่า
โอเค
ชื่อเพลง
อันนี้อันนี้เป็นเป็นชื่อเพลง
ยังไม่มีคำตอบ
ส่วนที่ปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงของพี่อู๋ยังไงคะ วันนี้จะได้ฟังไหมคะ
ก็วันนี้ก็จะได้ฟังด้วยครับ
เฮ้ยบอกเลยเหรอ
อ้าว
เขาห้ามบอกนะรู้ไหม
หนูหนูบอกไปเยอะกว่าเพื่อนเลยเมื่อกี้
ร้องคู่หรือร้องเดี่ยวคะ
เฮ้ย
เอาเขารู้หมดแล้วพี่อู๋
ไม่ก็จะมีโชว์รอดูโชว์เลยค่ะ
ใช่ใช่ร้องคู่ร้องเดี่ยวไม่รู้แต่ร้องไห้แน่นอนล้อเล่นครับ
เออ
ล้อเล่นครับล้อเล่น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 
ใครจะร้องไห้บ้างวันนี้
ผมไม่ร้อง
อ่า
ผมไม่ร้อง
อ่า
รู้จัก digital footprint ไหมลูกโอเคของพี่บอกก็มีใช่ไหม
อ๋อใช่ครับมีปล่อยเพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงครับเพลงใกล้ใจครับ
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ใกล้ใจครับ
ใกล้มากไหมคะ
ก็ก็ใกล้อยู่
เป็นเพลงของตีตีหรือเปล่าใกล้ใจ
เป็นชื่อของตีตีครับ
ในเรื่อง
ในในเรื่องในเรื่องในเรื่องครับก็เอามาทำเป็นเพลงครับ
อืม
เนาะเอามาทำเป็นเพลงให้เราเดินเคียงนะอุ้ยสานต่อยังไงนะคะ
คือหลายคนลุ้นว่าแบบเออจะมี
ว่า
part
น้องๆจะมีอะไรต่อหลังจากนี้ หนูบอกได้คำเดียวว่า รอ line up ให้รอ line up ดีกว่า แล้วก็รอพี่ออฟดีกว่า อันนี้อาจจะอยู่นอกขอบเขตของหนูไปนิดนึง แต่ก็รอลุ้นได้เลย คิดว่าเร็วๆนี้ เราจะได้รู้ line up
เฮ้ย
ไม่ใช่แค่ของฝั่งเด็กๆฝั่งนี้ แต่ว่าทั้งหมดในดูมันดิเลย
แฟนๆจะต้องเตรียมพลุเตรียมอะไรไว้ไหมคะพี่ว่า
แฟนๆ เตรียมอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นรอยยิ้มให้ตัวเองและให้พวกเรา
อ่าอย่าง อี พี สิบสอง วันนี้ที่เราได้ดูกันมันมีอะไรพิเศษไหมฮะ
มีก้าวว่า จี พี สิบสอง เป็นมันเป็นบทสรุปเนาะแล้วก็ก็คิดว่ามีทุกอย่างที่เคยมีมา
อ่าฮะ
ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ด
โอ้
อืม
มีทุกอย่างที่เคยมีมา แต่ สิบเอ็ด ในอีก สิบสอง จะน้อยหน่อย
อ่า
เนาะ
บทสรุปมันจะเป็นยังไงครับ
บทสรุปมันจะชื่นมื่น ชื่นมื่นนี้มันเก่าไปไปค่ะ
อ่าอ่า
มันจะ happy
โอเค
เนาะมันจะ happy มั้งหนูคิดว่ากี่หมื่นฟ้า คอนเซปต์มันก็คือการสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน แล้ววันนี้ทุกคนจะได้รอยยิ้มนั้นกลับไปเหมือนกัน วันนี้ทั้งคนที่มาดูที่นี่แล้วก็คนที่ดูทางบ้าน หวังว่าจะมีความสุขกับ อย่าเรียกว่า อี พี สิบสอง เลย กับกี่หมื่นฟ้าไปอีกนานๆเลย
ทุกคนจะได้ยิ้มแฉ่งครับ
ยิ้มยิ้มกบครับ
ยิ้มยังไงครับ
ยิ้มยังไงอ่ะ
หนูต้องทำท่าให้ดูด้วยคนอาจจะไม่ get ลูก
อืมอืมอืม
อ่ะมา
คนเราจะแพ้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
น่ารักใช่ไหม
อืม
อ๋อโอเค
อ่า
ถ้าเรื่องของแฟนมีตตอนนี้มีการพูดคุยกันอยู่ว่าจะต้องมี
อุ้ย
และ
ต้องมี
แต่ว่ารายละเอียดต่างๆอะค่ะต้องต้องรอทางค่ายเป็นคนประกาศก่อนว่าจะเป็นยังไง แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะนานจนเกินไป
อืม
จะได้มีแฟนมีตของพวกเราชาวกี่หมื่นฟ้าแน่นอน
อ่าแล้วถ้ามีต้องแบบให้พี่ๆทุกคนไปดูพวกเราด้วยนะ
ใช่
ไม่งั้นถ้าไม่มีใครไปดูเดี๋ยวมันจะเหงาไงเพราะว่า
ใช่
ใช่ไหม
เราอาจจะอยู่กันแค่แบบแปดคน
อืม
น่ารักดี
เออ
อ้าว
เป็นแบบแฟนมีตแบบ introvert
อ๋อ feel private fan meet
มีไปแบบแฟนมีตมีกี่คน
แปดคน
น่ารักเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นคนดูให้
เอ้ย
เอ้า
เอ
อ่า
spoil สุด
อันอันนี้กินแรงเพื่อน
ไม่ได้กินแรงแบบเป็นคนสนับสนุนไง
อ่า
อย่างวันนี้ก็มีแฟนๆต่างประเทศมาด้วยอะไรเงี้ยจะมีโอกาสที่ไป
อ๋อ
fan meet ต่างประเทศบ้างไหมคะในแก๊ง
ก็ว่าตอนนี้อยู่ที่การพูดคุยกันมากกว่านะตอนนี้พอพอมันพอพอซีรีส์กี่หมื่นฟ้าจบลงแล้ว ก็จะมีงานแฟนมีตต่างๆ ติดต่อมา ก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าเราจะไปเริ่มต้นที่ไหนหรือไปที่ไหนมากกว่า แล้วก็เพื่อความเหมาะสมเนาะเพราะว่าตอนนี้พอจบปุ๊บก็จะมีงานน้องต่างๆ เข้ามาอีก ก็ต้องดูคิวดูว่าเราจะไปกันยังไงที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไรเราติดตามนะคะ
อ่ะอ่ะให้ฝากถึง อี พี วันนี้นะคะ ว่าแฟนๆ จะได้ชมอะไรแล้วฝาก
ความพิเศษ
ความพิเศษ
เออ special อี พี มีไหมฮะ คิดไว้ไหมครับว่าจะทำ special
เอาจริงๆ ออปชั่นก็พูดว่า
เออพูดว่า
ตอน อี พี แรกว่า ถ้ากระแสดี
เออใช่พี่ออฟพูดไว้นี่นะ
จะ มี พูดว่ายังไงนะครับ
พี่ออฟบอกโอ้ยกล้องเหรอ
ครับ
พี่ออฟบอกว่าถ้ากระแสดี
อืม
จะมี อี พี พิเศษให้
อ่า
ใช่ไหมนะ ใช่แหละ
ไป
อันนี้เราไปทวงยัง
ไปทวงยังไปทวงยัง
ไปทวงยัง
เอาจริงๆก็ทวงแล้ว
เอ
อ่าแล้ว
อ
คำตอบที่ได้มา
คำตอบที่ได้มาก็เป็นไปได้สูง
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นทวงทวงผ่านสื่ออีกทีหนึ่ง
ก็เป็นไปได้สูงค่ะทุกคน
อันนี้อาจจะเป็น
เป็นไปได้สูง
final ที่มี final อีก
ก็ได้ค่ะแต่เอา final นี้ก่อน
อ่ะงั้นฝากถึง
ขออนุญาต final นี้ก่อน
อ่ะฝากถึง final วันนี้แฟนๆจะได้ดูอะไรบ้างคะ จะแบบมีความพิเศษอะไรบ้างคะ
ก็คิดว่าก็เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว มันจะครบรสใน อี พี นี้มากๆเนาะแล้วก็มีทุกคู่เลย
อ่า
แล้วก็เน้นไปทางหมื่นฟ้าที่รักที่เอ่อจะทำให้ทุกคนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ชีวิตคนเรานี่นะ
เออเออ
มันจะต้องได้เจออะไรแบบนี้แหละทุกคน
อ่า
ใช่ไหมอ๋อครบครบ
อ่ะ
เฮ้ยเป็นกบเลย
เฮ้ยอย่า
<laughs>
อ่ะพี่พี่โทรกับพี่ก้องครับวันนี้
อ่ะเราฝากหน่อยให้ตัวแทนนักในฐานะนักแสดง
ครับผมใน อ๋อโอเคฝากทั้งซีรีส์นะครับก็อยากจะบอกขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกผมมาตลอดตั้งแต่
อืม
อี พี แรกแล้วก็แบบก่อน อี พี ด้วยก็
คือมันเกินคาดไปมากๆคือว่า
จริงครับ
ไม่คิดว่าแบบจะมีคนมาหาพวกเราแบบทุกคนเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่แบบเอ็นดูพวกเราแล้วก็แบบคอย support พวกเราตลอดมาครับ
วันนี้อยากได้เทรนสักเท่าไหร่คะเราทำสถิติทะลุล้านไปแล้ว
วันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ อ่ะพี่โทตอบสิ
เราอยู่อย่างนี้เหรอ
แบบพี่ก้าครับ
หนูอยากได้อันนี้หนูพูดง่ายๆ หนูอยากได้หนึ่งได้สองได้สามหนูอยากเอาเลขไหน
เอาเลขไหนพี่โท
คือเมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าถ้าถึงล้านเราจะมีภารกิจอ่า
ค่ะ ไปจนถึงเจ้าของค่ายที่จะต้องกระโดดลงบนน้ำ
เออแต่ถ้าวันนี้หนูบอกว่าหนูถึง เออวันนี้ถ้าหนูบอกว่าหนูถึงเท่าไหร่หนูจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้โห
ต้องเลือกคนที่สามารถตอบและทำได้นะ
เราเชื่อใน
ตัวกล้อง
ด้อมนักสู้ของเรา
เออ
อ่า
เอาแล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ เลือก
อืมฮะอะไรได้อ๋อไม่
เอ้ยไม่อยู่ตรงนี้
โอ้ยใกล้มากเลยเนี่ย
เอาเร็วเร็ว
เฮ้ย
อ่ะบอกได้เลยไม่เป็นไร
เอา
แฟนเราก็นักสู้ไม่แพ้เราอ่ะเร็ว
มาเราเชื่อใจในแฟนๆทุกคน
ได้ครับ
ได้พูดไปเลยน้องกล้อง
ได้เลยครับ
ไม่ก็แบบน้องกล้องแบบอ้อนเก่งไง
อ่า
อ่าได้
อ้อนแฟนๆเก่ง
ได้แต่ว่าพี่โทเป็นคนคิดนะว่าถ้าถึงแล้วพี่โทจะทำอะไรต่ออ่า
ครับ ได้
ได้ครับงั้นขอสักสองล้านนิด
อ่า
ได้ไหมครับผม
อ่าอ่ะสองล้านทำอะไรคะพี่โท
งั้นแบบกล้องแบบกล้องกล้องอ้อนพี่ๆหน่อยว่าแบบถึงสองล้านอะไรเงี้ยขอให้ถึงสองล้าน
ลูกจะทำอะไร
เดี๋ยวอ้อนอ้อนก่อน
โอเคครับกล้องใช่ไหมครับพี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็น
พี่โทอย่าแกล้งน้อง
พี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็นซีรีส์กี่หมื่นฟ้า อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วก็จะเป็นแบบครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ปั่นเทรนด์ด้วยกันแล้วนะครับ ก็รอบนี้แบบขอเทรนด์สักสองล้านได้ไหมครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่โทก็ทำให้ทุกอย่างเหมือนกันครับผม
เออ
อ่ะ
เราก็ยังคงเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยความสนจอยจอยสนุกสนุกเนาะ
จอยจอย
อืมอยากให้พี่ๆจอยๆไปด้วยกันนะครับ
อืมแต่ถ้าถึงแล้วพี่โทอะไรนะพี่
อืม
ถ้าถึงแล้ว
โทพี่โทคิดมาแล้วนี่
พี่จะ
เรามันเราทำคนเดียวเหรอ ไม่ มันต้องรับผิดชอบร่วมกันบ้าง
ใช่ป่ะ
ทุกคนทุกคนทำหมดครับ รวมถึงพี่ก้าด้วย
อ่ะรวมถึงใครอีก
พี่
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งแล้วกันเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
อย่าเพิ่ง
อันนี้ไลฟ์สุดๆ
เออ
คือไม่ไม่ใครใครรู้เลยกับสิ่งนี้
อย่าเพิ่ง
ทำอะไรคะพี่โท
เอ่อทำอะไรดี แบบอ่ะพวกเพื่อนๆอยากทำอะไรไหมครับ
เออ
แบบมีไอเดียอะไรไหม
ก็ประชุมกันตรงนี้เลยเหรอ
รู้สึกว่าโอ้โหมีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออหน้าพี่อู๋เหมือนแบบคิดอะไรออกแล้วอะ
อยากพูดมากเลย
ดูยิ้ม
เอ่อคือถ้าถ้าถึงใช่ไหม
แต่ว่า
สองล้านเนาะ
แต่ว่าอย่าอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมานะ ขอแบบ recheck ก่อน
เอางี้เอางี้ไปไปไป recheck กันก่อนแล้วก่อนที่ก่อนที่จะถึง
ไป
ก่อนที่จะถึง
ไปทำงานกลุ่มก่อน
เออ
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามา
ไปค่อยหนูค่อยโพสต์บอก
เดี๋ยวเราบอกว่าเราจะทำอะไรบนเวทีเนาะ
ได้
อ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากมากๆนะครับพี่ๆทุกคน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่นักข่าวด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่ได้พี่ๆก็ไม่ถึงขนาดนี้นะ ขอบคุณ
จริงครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ทำไงดี
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามข้างบนค่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
จอยเป็นตัวแทนหมู่บ้านหน่อยสิตุกกลางอ่ะเป็นตัวแทนหมู่บ้านถ่ายรูปหน่อยเพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะยิ้มยิ้มก็ได้ลูกเออ
ยิ้มยิ้ม
เออ
ไม่เป็นไรเออจอยถ่ายภาพนิ่งก่อนจอยถ่ายภาพนิ่งก่อนอ่ะกล้องพี่จอยนะคะทุกคนดูกล้องพี่จอยนะคะ
อ้าวโอ้โหเออ
เอาละครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะให้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเบียดเบียดครับ
เบียดกันเบียดพี่อินเข้ามาพี่อินเข้ามา
ปิดพี่ได้ พี่จะได้ไม่อ้วนลูก
กล้องกลางพร้อมกันลูก
ยังไงนะโอ้ยถ่ายรูปกับพี่พี่ๆสื่อได้ไหมขอถ่ายด้วยได้ไหม
ได้
เราน้องหันมา
ได้สามล้าน